เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่สิบ อาหนานถอนหายใจ นี่มันเรื่องอะไรกัน นางแค่ขาพลิกจนเดินไม่สะดวกเท่านั้น ทำไมในสายตาของคนนอก นางถึงกลายเป็นคนป่วยด้วยโรคนั้นโรคนี้ ข่าวลือร้ายกาจยิ่งกว่าเสือจริงๆด้วย รอจนอาหนานกินข้าวเช้าเสร็จ หรูชิง หนึ่งในสาวใช้ที่ออกเรือนมาพร้อมอาหนาน ก็พาพ่อบ้านสูงวัยเข้ามา ด้านหลังพวกเขามีมามากับข้ารับใช้ตามมาด้วย พระชายา นี่เป็นสมุดบัญชีของจวนอ๋อง ท่านอ๋องสั่งให้เบาเอามาให้ที่นี่ วันหน้าให้พระชายาเป็นผู้ดูแลขอรับ พ่อบ้านฉินชี้สมุดที่มามาคนหนึ่งประคองไว้ในมือ จากนั้นแนะนำตำแหน่งหน้าที่ของมามาแต่ละคน เช่น คนที่รับผิดชอบเรื่องเครื่องหอม เสื้อผ้าอาภรณ์ และห้องครัวเป็นต้น แบ่งงานกันอย่างละเอียด อาหนานมองตามทีละคน อันที่จริง ก่อนหน้านี้นางเคยเห็นหน้าแล้ว เพียงแต่ตอนนั้นคนเยอะเกินไป นางแค่มองผ่านๆเท่านั้น ไม่ได้จดจำให้ดี ตอนนี้แค่จดจำคนที่มีตำแหน่งสำคัญ จึงง่ายขึ้นหน่อย อาหนานพูดให้กำลังใจพวกนาง แล้วเก็บสมุดบัญชีไว้ จากนั้นให้พ่อบ้านฉินพาพวกนางออกไป หลังกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมในวันที่สาม ในที่สุด อาหนานก็รับมอบอำนาจดูแลจวนสู้อ๋องอย่างเป็นทางการ กลายเป็นนายหญิงของจวนสู้อ๋องอย่างเต็มตัว อาหนานเป็นสะใภ้คนใหม่ของราชวงศ์ อีกทั้งฐานะยังล่อแหลม เรียกได้ว่าฐานะของชายาสู้อ๋องในเมืองหลวง ล่อแหลมยิ่งกว่าตำแหน่งฮองเฮาเสียอีก เพราะถึงอย่างไรก็ไม่มีใครคอยจับจ้อง และเดิมพันว่าฮองเฮาจะตายด้วยเหตุต่างๆเมื่อไร บวกกับตอนนี้นางบาดเจ็บ ดังนั้นจึงว่างมาก แม่สามีกับคู่สะใภ้ล้วนอยู่ในวังหลวง บ้านหลังนี้นอกจากสู้อ๋อง นางก็เป็นใหญ่ที่สุด ตอนกลางวันอิสระเสรี ยามว่างชมดอกไม้ หัดคัดอักษร ทำงานเย็บปัก ตรวจบัญชี ผ่อนคลายอย่างยิ่ง สุขสบายยิ่งกว่าตอนเป็นคุณหนูในจวนอัครเสนาบดีเสียอีก อย่างน้อยตอนนั้น นางยังต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน เพื่อไปคารวะฮูหยินกับท่านพ่อ ยามนี้แม่สามีอยู่ในวัง ธรรมเนียมนี้จึงถูกละเว้นไป ตอนนี้อาหนานพยายามปรับตัวให้คุ้นชินกับตัวเองที่แต่งงานแล้ว กลางคืนต้องแบ่งเตียงออกครึ่งหนึ่ง มีคนนอนอยู่ข้างกายเพิ่มขึ้นหนึ่งคน แน่นอนนางกำลังพยายามปรับตัวให้เข้ากับฉู่ป้าหนิงเช่นกัน สู้อ๋องฉู่ป้าหนิง รูปโฉมหล่อเหลาคมคาย นิสัยเข้มงวด ความประพฤติเหมาะสม เถนตรงไม่อคติ เป็นเสาหลักของบ้านเมืองและราษฎร นี่เป็นคำวิจารณ์ที่จางซุนเย่าไป ราชครูคนปัจจุบัน เอ่ยถึงฉู่ป้าหนิง ตอนอายุสิบขวบ ตอนนั้นอดีตฮ่องเต้กำลังทดสอบบรรดาองค์ชายและองค์รัชทายาท คำวิจารณ์อันสูงส่งของเขาทำให้ผู้คนเชื่อถือ แค่เอ่ยถึงชื่อฉู่ป้าหนิง ทุกคนก็จะคิดถึงคำพูดของจางซุนเย่าไป โดยไม่รู้ตัว ความคิดแรกที่อาหนานมีต่อฉู่ป้าหนิง ก็มาจากคำวิจารณ์นี้เช่นกัน แต่หลังจากทั้งสองอยู่ร่วมกันมาระยะหนึ่ง อาหนานก็ค่อยๆรู้จักฉู่ป้าหนิงด้านอื่นๆมากขึ้น จากนั้นจึงทำความคุ้นเคย ตอนพลบค่ำเมื่อฉู่ป้าหนิงกลับมา อาหนานก็เตรียมอาหารไว้รอเขาแล้ว วันนี้การทำงานของฉู่ป้าหนิงดูไม่ราบรื่นนัก สีหน้าเคร่งขรึมมาก อาหนานเดินเข้าไปถอดเสื้อคลุมให้เขา ยกน้ำมาให้เขาล้างมือด้วยตัวเอง หลังพักฟื้นอยู่ครึ่งเดือน ในที่สุดเท้าที่บาดเจ็บของอาหนานก็หายดี เมื่อหมอหลวงวินิจฉัยว่าอาหนานลงจากเตียงมาเดินได้แล้ว ในที่สุดอาหนานก็ไม่ต้องเป็นผู้พิการระดับสาม นางดีใจจนน้ำตาไหล สิ่งสำคัญที่สุดคือ นางไม่ต้องทนกับการถูกบุรุษบางคนอุ้มไปห้องส้วมเพื่อทำธุระตอนกลางคืนอีก เรื่องนี้จะทำให้นางที่เป็นสตรีทนรับได้อย่างไร ไม่รู้ว่าด้วยตัวอาหนานเอง หรือความเป็นศรีภรรยาของนางที่ทำให้ฉู่ป้าหนิงอารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อย สีหน้าจึงค่อนข้างผ่อนคลาย แม้อาหนานจะไม่ได้ออกจากบ้าน แต่นางรู้ว่าหมู่นี้งานของสู้อ๋องไม่ค่อยราบรื่น เพราะต้าชูกับเป่ยเย่ทำสงครามกันอีกแล้ว สงครามเป็นสิ่งที่ผลาญกำลังคนและกำลังทรัพย์มากที่สุด ปีนี้เป็นปีที่ยากลำบาก งานที่เปลืองแรงและไม่ได้รับผลประโยชน์ อย่างการเตรียมเบี้ยหวัดทหารและเสบียงอาหารมาตกอยู่กับฉู่ป้าหนิง ด้วยนิสัยเคร่งครัดต่อหน้าที่ของเขา จึงต้องทำอย่างเต็มที่แน่นอน ส่วนความลำบากของเรื่องนี้ อาหนานที่เป็นสตรีในห้องหับก็ยังทราบ ฤดูร้อนปีนี้ เจียงหนานเกิดอุทกภัยทำให้การเก็บภาษีเข้าคลังหลวงในปีนี้ไม่ดีนัก ราชสำนักไม่มีเงินเหลือมากมายจริงๆ ทรัพยากรที่ต้องใช้ในการทำสงครามครั้งนี้ ฉู่ป้าหนิงได้แต่คิดหาวิธีรวบรวมมาด้วยตนเอง อาหนานไม่ใช่คนเก่ง ไม่รู้เรื่องราวซับซ้อนที่อยู่ภายใน ย่อมไม่อาจช่วยเหลือสามีของตนได้ ได้แต่ทำตัวว่าง่าย และเป็นศรีภรรยามากขึ้นอีกนิด ไม่ให้เขาเป็นกังวล หลังกินมื้อค่ำ ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง แต่ขอบฟ้ายังมีแสงสีขาวหลงเหลืออยู่แถบหนึ่ง เหมือนอาลัยอาวรณ์ ฉู่ป้าหนิงจูงอาหนานไปเดินเล่นที่ลานบ้าน เพื่อย่อยอาหาร มองทิวทัศน์ฤดูใบไม้ร่วงยามค่ำคืนครู่หนึ่งแล้ว เอ่ยขึ้นว่า อาหนาน พรุ่งนี้เจ้าต้องเข้าวัง ไปคารวะเสด็จแม่กับข้า อาหนานคิดในใจ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง นางรับคำอย่างอ่อนน้อม ท่านอ๋อง ข้าทราบแล้ว ฉู่ป้าหนิงยืนอยู่ใต้ต้นเจิน ในลานบ้าน ใบไม้สีเหลืองปลิดปลิวจากกิ่ง และหมุนวนก่อนจะร่วงลงมาตามชุดคลุมยาวสีเขียวของชายหนุ่ม ให้ความรู้สึกเงียบเหงาอ้างว้างเล็กน้อย คนผู้นั้นยืนเหยียดตัวตรง ร่างกายดุจต้นทรงไป ท่ามกลางหิมะ เหยียดตรงไม่คดงอ ดูแข็งแกร่งผึ่งผายถึงเพียงนั้น อาหนาน เจ้ากับข้าเป็นสามีภรรยากันแล้ว เรียกชื่อข้าก็ได้ ฉู่ป้าหนิงหันไปพูดกับภรรยาตัวน้อย ที่ยืนอยู่ด้านหลังห่างไปหนึ่งก้าว ใบหน้าอวบอิ่มของอาหนานเริ่มเป็นสีแดงเรื่อ มุมปากขยับ ภายใต้สายตาสงบนิ่งของชายหนุ่มที่จ้องมองมา นางได้แต่เปล่งเสียงเบาหวิวเหมือนเสียงยุง ป้าหนิง ฉู่ป้าหนิงขมวดหัวคิ้ว ราตรีเงียบสงัด อาหนานลืมตามองเพดานเตียงในความมืด ท้องฟ้าสมัยโบราณไม่มีมลพิษทางแสงที่เกิดจากไฟนีออนแบบต่างๆ จึงมืดสนิท ในสายตามีเพียงความมืด ทำให้ลมหายใจของชายหนุ่มข้างกายชัดเจนเป็นพิเศษ อาหนานจ้องมองความมืดอยู่นาน จากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้น ควานมือไปยังตำแหน่งของบุรุษข้างกาย และร้องเรียกเสียงค่อย ป้าหนิง เสียงนั้นเหมือนพูดอยู่ในปาก เลือนรางเล็กน้อย อาหนานรออยู่ครู่หนึ่ง ไม่เห็นคนผู้นั้นมีปฏิกิริยาตอบรับ จึงขยับเข้าไปใกล้ และร้องเรียกเสียงดังอย่างใจกล้า ป้าหนิง อาหนานร้องเรียกอยู่หลายครั้ง น้ำเสียงนุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์ของนาง ดังชัดเจนเป็นพิเศษในความมืด ครั้นเห็นลมหายใจของคนผู้นั้นสงบเป็นจังหวะ อาหนานจึงหลับตาลงอย่างสบายใจ แนบกายชิดอีกฝ่าย ในที่สุดก็หลับไปด้วยความสบายใจ ผ่านไปครู่หนึ่ง ชูป้าหนิงยื่นมือไปโอบเด็กสาวข้างกายเข้ามาในอ้อมกอด ให้ศีรษะของนางพิงอกของเขา ก้มหน้าลงจุมพิตที่หน้าผากนางทีหนึ่ง แล้วหลับไปด้วยความสบายใจ วันต่อมา อาหนานถูกคนสะกิดให้ตื่น ในสภาพสลึมสลือ อาหนานลืมตามองอย่างแสบตา เห็นบุรุษในชุดขุนนางสีดำ ยืนอยู่ตรงหัวเตียงอย่างเลือนราง นางตกใจได้สติทันที ขยี้ดวงตาที่ยังรู้สึกแสบเล็กน้อย มองเขาด้วยสายตาพร่าเลือน ชูป้าหนิงนั่งลงข้างเตียง เห็นภรรยาตัวน้อยผมเผ้ายุ่งเหยิง สายตาเลื่อนลอย มุมปากจึงยกขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะเม้มเป็นเส้นตรงอย่างรวดเร็ว และอุ้มอาหนานขึ้นมา หยิบเสื้อผ้าให้นางแล้วบอกว่า อาหนาน รีบตื่นเร็วเข้า ต้องเข้าวังแล้ว อาหนานรับคำ รับเสื้อผ้ามาอย่างเชื่องช้า พลางจ้องมองเขา ชูป้าหนิงหันกลับไป ยามเช้าตรู่ของฤดูใบไม้ร่วงทางตอนเหนือ เจือความหนาวเหน็บ อาหนานสวมเสื้อสีขาวเพียงตัวเดียว รู้สึกว่าไอเย็นปะทะเข้ามา ทำให้นางอดสูดปากไม่ได้ นางลงจากเตียงสวมรองเท้า หอบเสื้อผ้าแล้วเดินไปหลังฉากบังลมเปลี่ยนเสื้อผ้า เนื่องจากชูป้าหนิงไม่ชอบใกล้ชิดผู้อื่น ดังนั้นเรื่องเล็กน้อยอย่างการสวมเสื้อผ้า จึงทำด้วยตนเองมาตลอด ในฐานะที่อาหนานเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมศักดินา ที่แต่งกับไก่อยู่กับไก่ แต่งกับสุนัขอยู่กับสุนัข หลังจากแต่งงานชีวิตสุขสบายที่เสื้อผ้ามาแค่ยื่นมือ อาหารมาแค่อ้าปาก จึงอยู่ห่างไกลจากนาง เหมือนเป็นเรื่องของเมื่อชาติก่อนไปแล้ว ทำให้นางรู้สึกทอดถอนใจเหลือเกิน หลังจากอาหนานสวมเสื้อผ้าเสร็จ สาวใช้กับมามาก็เข้ามาปรนนิบัติทั้งสองล้างหน้าบ้วนปาก อาหนานนั่งลงที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ให้หรูช่วยทำผมให้นาง เมื่อคืนเนื่องจากชูป้าหนิงเรียกร้องกระทันหัน ทำให้อาหนานไม่ได้นอนถึงครึ่งคืน เช้าวันนี้ตื่นมาขอบตาจึงดำคล้ำ ด้วยความที่นอนไม่พอ ใบหน้าอวบอิ่มจึงซีดขาวเล็กน้อย ดูเหมือนผักที่ถูกดองจนเสีย อาหนานรู้ว่าวันนี้มีศึกหนักรออยู่ จึงพยายามทำตัวให้กระปี้กระเป๋า ให้สาวใช้กลบรอยคล้ำรอบดวงตาของนาง ด้วยเครื่องประทินโฉม แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ รอจนอาหนานแต่งตัวเสร็จ อาหารเช้าก็ถูกยกเข้ามา ชูป้าหนิงพิจารณาการแต่งกายของอาหนาน นางสวมชุดชาววังสีเขียวอ่อน ยืนอย่างน่ารักอยู่ตรงนั้น เพิ่มสีสันเขียวขจี ให้กับปลายฤดูใบไม้ร่วงอันเยียบเย็น สาวใช้เกล้าผมเป็นทรงสำหรับสตรีที่ออกเรือนแล้วให้นาง เครื่องประดับบนศีรษะเรียบง่ายมาก แม้ดูสูงศักดิ์แต่กลับไม่มีเครื่องประดับทองที่เป็นเครื่องหมายของอำนาจและความสูงส่งเลย ชูป้าหนิงเหลือบมองเพียงแค่แวบเดียว ก่อนจะกินอาหารเช้ากับอาหนาน หลังกินอาหารเช้าเสร็จ ข้ารับใช้ก็เตรียมรถมาเรียบร้อยแล้ว ยามนี้ท้องฟ้ายังมืดสลัว ถนนยามเช้าตรู่มีเงาคนเพียงประปราย มีเพียงรถม้าของขุนนางที่มุ่งหน้าไปประชุมเช้าเช่นเดียวกัน เคลื่อนผ่านไป บรรยากาศแสนสงบและเงียบเหงา การเดินทางเข้าวังใช้เวลาครึ่งชั่วยาม อาหนานรวบกระโปรงนั่งพิงผนังรถม้า ยามเช้าตรู่อันแสนสงบและเงียบเหงาเช่นนี้ ทำให้นางรู้สึกง่วงงุนเล็กน้อย ฉู่ป้าหนิงเห็นร่างของนางโงนเงน ขนตายาวหลุบลงนิดๆ เกิดเป็นเงามืดใต้ดวงตา ท่าทางคล้ายจะหลับได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้น มือคู่หนึ่งก็โอบอาหนานเข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่น ตามด้วยเสียงพูดของบุรุษที่นางค่อนข้างคุ้นเคย เจ้าหลับสักครู่ก็ได้ ไว้ถึงแล้วข้าค่อยปลุกเจ้า อาหนานร่างกายแข็งทื่อ ก่อนจะผ่อนคลายลง นางพิงอกของฉู่ป้าหนิง ปิดตาและหลับไป รถม้าเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ จากนั้นหยุดลงที่หน้าประตูวัง ตอนที่อาหนานถูกฉู่ป้าหนิงปลุกเสียงค่อย นางยังคงมึนงง จนกระทั่งได้ยินมู่หยวนที่อยู่ด้านนอกร้องบอกว่า ท่านอ๋อง พระชายา ถึงวังหลวงแล้วขอรับ สติรับรู้ของนางถึงได้ตื่นตัว นั่งตัวตรงทันที แล้วจัดเครื่องประดับบนศีรษะ อาหนานเข้าวังครั้งนี้ พาหรูหลันมาเพียงคนเดียวเท่านั้น หรูชุยซุ่มซ่ามเกินไป เกรงว่านางจะพูดจาโง่ๆต่อหน้าไทเฮา จึงถูกทิ้งให้อยู่ที่จวนอ๋อง นี่เป็นครั้งแรกหลังจากแต่งงาน ที่อาหนานไปพบแม่สามีด้วยฐานะลูกสะใภ้ อีกทั้งแม่สามียังเป็นสตรีที่สูงศักดิ์ที่สุดในใต้หล้า จะให้นางไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ชั่วชีวิตนี้ของอาหนานเคยเจอไทเฮาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่ผ่านมาเป็นเพราะฐานะของนางไม่สูงพอ จึงไม่เคยต้องเข้าวัง ส่วนครั้งก่อนที่เจอไทเฮา ด้วยความกังวลว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดี อาหนานจึงสำรวมตัวอย่างยิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะเหลือบตามองรอบด้านด้วยซ้ำ ความทรงจำที่มีต่อไทเฮา คือสตรีวัยกลางคนรูปร่างท้วม ท่าทางเอื้ออารี สตรีที่ขึ้นเป็นไทเฮาได้ ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน อาหนานเชื่อมั่นในข้อนี้ ถ้านางรู้ว่างานเลี้ยงชมบุปผาครั้งนั้น ไทเฮาจัดขึ้นเพื่อคัดเลือกชายาให้สู้อ๋อง ไม่พูดถึงเรื่องที่นางไม่ทำตัวให้โดดเด่น หูหยินอัครเสนาบดีเองก็คงคิดหาสารพัดหนทางไม่ให้นางเข้าวังแน่นอน ไม่ต้องตื่นเต้น เสด็จแม่เป็นคนดีมาก ฉู่ป้าหนิงมองออกว่าอาหนานประมาจึงกุมมือนางในจังหวะที่ไม่มีคน อาหนานฝืนยิ้มออกมา ไม่รู้สึกว่าตัวเองได้รับการปลอบโยนสักเท่าไหร่ แต่โบราณมา ปัญหาระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้เป็นปัญหาที่พูดยากอยู่แล้ว อีกทั้งแม่สามีของนางยังเป็นสตรีที่ไต่เต้าไปถึงตำแหน่งไทเฮา คนธรรมดาที่ไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไรอย่างนาง ยากที่จะไม่ตื่นเต้น กลัวตัวเองทำได้ไม่ดี ไม่เพียงไทเฮาจะไม่ชอบนาง ยังทำให้ฉู่ป้าหนิงวางตัวลำบาก ถ้าบุรุษต้องเป็นคนกลาง ระหว่างมารดากับภรรยา ไม่ว่าเขาจะชอบภรรยาของตัวเองเพียงใด ในใจก็ต้องเอนเอียงไปทางมารดาที่เลี้ยงดูตัวเองมาอยู่แล้ว ขณะที่อาหนานกำลังตื่นเต้น พวกเขาก็มาถึงตำหนักฉงหวาของไทเฮาเพิ่งถึงตำหนักฉงหวา ก็มีนางกำนันรออยู่หน้าตำหนักแล้ว นางกำนันผู้นั้นเห็นพวกเขาแล้ว เผยรอยยิ้มยินดีเอ่ยว่า ท่านอ๋อง พระชายา ในที่สุดบ่าวก็ได้พบพวกท่านจนได้ หนิงกูกู เสด็จแม่ทรงตื่นบรรทมแล้วหรือ เสียงของฉู่ป้าหนิงค่อนข้างเบา ดูท่าคงเคารพหนิงกูกูผู้นี้มาก ไทเฮาทรงตื่นบรรทมแล้วเพคะ แม้แต่ฮองเฮาและพระสนมจากตำหนักต่างๆก็มาแล้ว แต่ไทเฮาไม่โปรดคนเยอะ ส่งเสียงดัง จนพระองค์ปวดพระเศียร จึงไล่พระสนมจากตำหนักต่างๆกลับไป เหลือเพียงฮองเฮากับพระนางซูเฟย หนิงกูกูพูด หนิงกูกูเป็นคนเก่าคนแก่ในตำหนักฉงหวา เป็นนางกำนันที่ไทเฮาเรียกใช้งานจนเคยชินนับเป็นผู้ที่เฝ้าดูฉู่ป้าหนิงเติบโตขึ้นมา ฮ่องเต้ฉงเต๋อกับฉู่ป้าหนิง ให้ความเคารพนางอย่างยิ่ง ทำให้ทุกคนในตำหนักฉงหวา พลอยให้ความเคารพนางไปด้วย ไทเฮาให้หนิงกูกูมารอที่นี่ ย่อมเห็นได้ถึงความใส่ใจที่ทรงมีต่อสู้อ่องและพระชายา พอเข้าไปในตำหนัก ไทเฮาประทับอยู่ตรงตำแหน่งประธานแล้ว ด้านข้างเป็นฮองเฮา ถัดจากฮองเฮาไป เป็นพระสนมที่งดงามและอ่อนเยาว์ ซูเฟยผู้เป็นหนึ่งในสี่เฟยนั่นเอง บุตรสาวคนโตของอัครเสนาบดีลู่ที่แต่งเข้าวังมา และเป็นพี่สาวคนโตของอาหนาน นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมไทเฮาเลือกให้ซูเฟยอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว ถึงอย่างไรอาหนานก็เป็นน้องสาวของซูเฟย บัดนี้แต่งงานกับท่านอ๋องแล้ว เข้าวังมาคารวะไทเฮากับฮองเฮา การให้พี่น้องได้พบหน้ากันก็เป็นสิ่งที่สมควร ถวายบังคมเสด็จแม่พะยะค่ะ ครั้นได้ยินไทเฮาบอกให้ลุกขึ้นได้ ชูป้าหนิงก็หันไปทางฮองเฮากับซูเฟย ถวายบังคมฮองเฮาและพระนางซูเฟย อาหนานก็เข้ามาถวายบังคมพวกนางทีละคนอย่างเคารพนบน้อม ไทเฮามองโอรสองค์เล็กที่ได้แต่งงานในที่สุดด้วยสีหน้าเปี่ยมด้วยความเมตตาอารี ความยินดีฉายชัด ถามไถ่เรื่องในชีวิตประจำวันของชูป้าหนิง ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและห่วงใย อาหนานเป็นสะใภ้ที่เพิ่งแต่งเข้ามาใหม่ ยังไม่อาจพูดแทรกอะไรได้ ชูป้าหนิงจึงเป็นผู้ตอบทีละคำถาม จากนั้นเริ่มพิธียกน้ำชาคารวะ อาหนานรับน้ำชาที่นางกำนันเตรียมไว้ ก้าวเล็กๆไปตรงหน้าไทเฮา และเอ่ยอย่างนอบน้อม เสด็จแม่ เชิญเสวยชาเพคะ ไทเฮาไม่ทำให้อาหนานลำบากใจ รับถ้วยชาไปจิบคำเล็กๆ หลังจากนั้นมีนางกำนันมารับไป ไทเฮาหรี่ตา พิจารณาอาหนาน ไม่รู้คิดอะไรอยู่ในใจ อาหนานถูกจ้องจนรู้สึกประมา จวบจนไทเฮาใช้หางตาเหลือบมองมามาชารา ที่ยืนปรนิบัติอยู่ด้านข้าง มามาผู้นั้นผงกศีรษะให้พระองค์อย่างแนบเนียน ไทเฮาจึงแย้มยิ้มออกมาในที่สุด เผยรอยยิ้มเมตตาอารีให้อาหนาน ดึงมืออาหนานมาตรงหน้า และพิจารณาอย่างละเอียด สายตาอบอุ่นและอ่อนโยน ราวกับอาหนานเป็นธิดาที่ทรงรักใคร่เอ็นดูอย่างไรอย่างนั้น คนที่อยู่ในที่นั้นล้วนเฉลียวฉลาดไม่ธรรมดา จะไม่เห็นความผิดปกติของไทเฮาได้อย่างไร ฮองเฮาที่อยู่ด้านข้างหางตากระตุก ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปาก ราวต้องการซ่อนไว้ มีเพียงซูเฟยเท่านั้นที่เม้มปากมองอาหนานด้วยสายตาอ่อนโยน หลังคารวะน้ำชาเสร็จ ชูป้าหนิงเห็นไทเฮาโปรดอาหนานมาก จึงวางใจพูดคุยอีกเล็กน้อย ก็ออกจากตำหนักฉงหวาไปทำงาน อาหนาน สู้อ๋องของข้ายกให้เจ้าแล้ว สู้อ๋องเป็นโอรสองค์เล็กของข้า ข้ารักเขามากที่สุด ข้าอยู่ในวังไม่อาจดูแลเขาได้ทุกเวลา ปรารถนามาตลอด ให้ข้างกายเขามีคนดูแลเอาใจใส่ บัดนี้ในที่สุดเขาก็แต่งงานแล้ว นับว่าความปรารถนาในใจข้าสำเร็จลุล่วงไปข้อหนึ่ง เสด็จแม่ นี่เป็นสิ่งที่ลูกสะใภ้ควรทำเพคะ คำพูดดีๆ ใครก็พูดเป็น แม้อาหนานจะเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่เสียงของนางอ่อนหวาน รอยยิ้มซื่อและน่ารัก ให้ความรู้สึกหวานเข้าไปถึงใจของผู้พบเห็น ฮองเฮาที่อยู่ด้านข้างยิ้มตาม เสด็จแม่ ชายาสู้อ๋องเป็นคนดี เป็นคนที่เสด็จแม่ทรงเลือกมาดีแล้ว หม่อมฉันเห็นชายาสู้อ๋อง ในใจก็นึกชอบเพคะ คำพูดนี้ของฮองเฮาน่าฟัง ไทเฮาฟังแล้วใบหน้าแย้มยิ้ม เหมือนบุปผาที่ผลิบาน ใครบ้างไม่รู้ว่าสู้อ๋องมีดวงพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตร จวบจนอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว ยังไม่ได้แต่งงาน บุรุษที่อายุไล่เลี่ยกับเขา ล้วนเป็นบิดาที่มีบุตรหลานหลายคนแล้ว แต่เขากลับไม่มีแม้แต่สาวใช้ห้องข้าง แค่คิดก็รู้แล้วว่าน่าเศร้าเพียงใด ไม่มีขุนนางใหญ่คนใด เต็มใจยกบุตรสาวดีๆของตนให้แต่งงานกับสู้อ๋อง ด้วยเกรงว่าเพิ่งจะมั่นหมาย บุตรสาวของพวกเขาก็ตายด้วยเหตุต่างๆเสียก่อน การให้คนผมขาวส่งคนผมดำ ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนชอบ ครั้งนี้หากไม่เพราะไทเฮามีรับสั่งให้ฮ่องเต้ออกราชโองการ ไม่แน่อาหนานอาจไม่ต้องแต่งงานกับสู้อ๋อง ไม่แน่อาจไม่ต้องเผชิญเคราะห์กรรมมากมายเช่นนี้ ในเมืองหลวงใครบ้างที่ไม่รู้ว่าบุตรสาวคนเล็กของจวนอัครเสนาบดี ทั้งที่เป็นหญิงสาวที่แข็งแรงดีคนหนึ่ง ทว่าตั้งแต่แต่งงานกับสู้อ๋อง กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันทุกสองสามวัน แม้แต่การยกน้ำชาคารวะแม่สามีครั้งนี้ ก็ยังล่าช้ามาจนบัดนี้เพราะเท้าเจ็บ ตอนนี้นางกำนันในตำหนักฉงหวา อดเหลือบมองสีหน้าของชายาสู้อ๋องไม่ได้ ดูอิดโรยเล็กน้อย แค่เห็นก็รู้แล้วว่าไม่ค่อยดีนัก ไม่รู้เมื่อไหร่จะตายไปโดยไม่ทันระวัง ใบหน้าของฮองเฮาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แต่ในใจคิดว่าชายาสู้อ๋องมีชีวิตไม่ยืนยาวแน่นอน รู้สึกว่าอีกฝ่ายก็เป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกัน ต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับสู้อ๋อง เมื่อหนึ่งเดือนก่อนตอนเจอที่งานเลี้ยงชมบุปผา ยังดูเหมือนเด็กน้อยน่ารักอ่อนหวาน นุ่มนิ่มเปราะบางเหมือนบุปผาอยู่เลย บัดนี้รู้สึกว่าชายาสู้อ๋อง ใบหน้าเหลืองซีดเหมือนคนแก่ พร้อมจะเป็นหยกที่แตกสลายดอกไม้ที่ร่วงโรยได้ทุกเมื่อ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ